เอ้ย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 น้องเจฟหลับสิหลับ ของเล่นยอดฮิตที่สุดในตอนนี้มาแรงๆแซงทางโค้งกับลาบูบูเลยล่ะ เมื่อแม่สาวไม่ได้ซื้อของเล่นเซอร์ไพรส์น้องเจฟนานนานนานแสนนานวันนี้แม่สาวก็จะมาซื้อของเล่นเซอร์ไพรส์น้องเจฟแต่วันนี้เราต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันบ้างล่ะก็วันนี้แม่สาวจะให้น้องเจฟทำการบ้านหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนแต่น้องเจฟเขาก็กระบิดกระบวนกระบิดกระบวนจะขอแม่สาวทำตอนกลางคืนแทนได้ไหมอ่าแม่สาวก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องทำเดี๋ยวนี้เพราะวันนี้แม่สาวมีของเล่นมาเซอร์ไพรส์น้องเจฟเมื่อหัวหน้าช่างเจฟเขารู้อย่างนั้นทีนี้เขาก็เขียนจนดินสอระวิงเลยทีเดียวเชียวและเมื่อหัวหน้าช่างเจฟเขาเห็นกล่องพัสดุครั้งแรกเขาก็ดีอกดีใจเมื่อเขายังไม่รู้ว่าของเล่นข้างในนั้นมันคืออะไรแม่สาวก็อยากจะรู้เหลือเกินเมื่อน้องเจฟเห็นของเล่นเนี่ยน้องเจฟจะดีใจขนาดไหนและทุกคนว่าน้องเจฟเนี่ยจะดีใจจะดีใจไหมแต่น้องเจฟเขาบอกกับแม่สาวว่าเขาชอบของเล่นชิ้นเนี้ยที่สุดเลยแม่โคตรชอบโคตรชอบเลยของเล่นชิ้นเนี้ยก่อนที่มันจะเปิดกล่องขึ้นมามันก็จะลุ้นๆเหมือนลาบูบูเลยที่ลุ้นจนขาดใจเนี่ยคือว่าลุ้นว่าจะได้รถเวสป้าสีอะไรเพราะว่าเวสป้าเนี่ยมันมีหลายสีเหลือเกินมีตั้งสี่สีไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเทาสีกากีหรือสีฟ้าแต่แต่แต่วันนี้น้องเจฟเขาได้สีเขียวโอ้โหโคตรถูกใจแม่สาวเลย แล้วหัวหน้าช่างเจฟเขาก็แอบตั้งชื่อตุ๊กตาผู้หญิงคนนี้ด้วยละแม่สาวก็สงสัยสงสัยว่าชื่ออะไรหัวหน้าช่างเจฟเขาบอกว่าชื่อน้องดาราเลยแม่น้องดาราน่ารักแล้วโอ้ยแม่สาวมีความรู้สึกว่าน้องเจฟเนี่ยเขาจะชอบของเล่นผู้หญิงขี่รถเวสป้าอันนี้เหลือเกินชอบไม่ชอบก็ดูจากหัวหน้าช่างเจฟเพิ่มมีการแอบหอมแก้มน้องดาราซะด้วยแต่แต่ยังไม่แค่นั้นเพราะว่าตุ๊กตาผู้หญิงคนนี้มันสามารถขับรถเวสป้ายกล้อได้ด้วยล่ะแต่พ่อเจฟเขาบอกว่าชี้ชาชี้ชารถเวสป้าคันนี้ยังยกล้อไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีน้ำมันเลยเดี๋ยวพ่อเจมไปซื้อน้ำมันก่อนพูดยังไม่ทันขาดคำพ่อเจมก็รีบคว้าพ่อดำตับแลบพาน้องเจฟซ้อนท้ายไปหนองโกซิตี้เลยพอพ่อเจมกับน้องเจฟแว้นพ่อดำตับแลบมาถึงหนองโกแล้วน้องเจฟก็ชูสองชูสามเอ๊ะแม่สาวก็เอะใจว่าน้องเจฟหมายถึงอะไรอ๋อที่ไหนได้เวสป้าของน้องดาราคันนี้ต้องใส่ถ่านทั้งหมดสามก้อนน้องเจฟไม่แอบถามแม่สาวด้วยนะสรุปว่าแม่แบบนี้มันเด็กแว้นใช่ไหมมันเด็กแว้นใช่ไหม
ไป เร็ว เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยยกล้อแล้วยกล้อแล้ว เร็ว ไปแล้ว ไปแล้ว ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว เฮ้ย ยกทีนึงเอาดิ ยกล้อยกล้อ ยกล้อเฮ้ย เด็กแว้นนี่นะ ยกแล้ว
โอ้โหสนุกเลยพ่อลูกคู่นี้ทุกคนลองให้คะแนนมาว่าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยเนี่ยน้องเจฟจะถูกใจของเล่นและให้คะแนนแม่สาวเท่าไหร่แต่แม่สาวลืมบอกไปถ้าใครอยากได้ของเล่นชิ้นนี้กดเข้าไปที่ showcase หน้าช่องนี้ได้เลย